ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการันเช่นเคยอีกแล้วนะครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มทีมอ่อยเสียงเช่นเคยอีกแล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ครบ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับทุกคนครับยังไงผมก็ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่กดติดตามให้ผมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนครับเวลาเรากดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเผื่อผมลงคลิปใหม่ๆเงี้ยทุกคนก็จะได้มาทันเว้นไล่กันนะครับทุกคนครับใครที่ไม่กดไลค์ให้ผมคลิปนี้นะครับจับหอมแก้มเลยนะ <laughs> อยากเล่นครับโอเคครับทุกคนงั้นเราไปสุ่มทีมกันเลยดีกว่านะครับผมนะ Let's go สวัสดีครับ
ตูดได้ไงครับ
ใช่แล้วครับจะทุบด้วยโพเดียมเลย
แล้วทำไมล่ะจะเป็นไงล่ะทำไมไม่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 
ทำไม อะไรยังไงทำไมทำไมไม่หลับไม่นอนรู้ไหมคนข้างบ้านเขาสงสัยแล้วทำไมทำไมไม่หลับไม่นอน
ไม่ ไม่นอนนอน
<laughs> เดี๋ยวเล่นครับเดี๋ยวเล่นครับผม
เหมือนเหงา
เหงาจริงพี่บอกเลยโคตรเหงาอะ
เหงาครับเหงาจริง
โคตรเหงาเลยโอเคครับงั้นผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับอยู่ไหมครับเนี่ยหนูโมหนูโมครับทำอะไรหรอ
หืม กำลังจะนอนเสียงน่ารักจัง
เสียงใครอะ
ยังเธอแหละ
แล้วหนูโมนี้อายุเท่าไหร่อะ
สิบห้า
สิบห้าเป็นสาวลำวงไหมอะ
เดี๋ยวไปละ
ไปไหนอย่าเพิ่งไปหนูครับหนูโมครับหนูโมครับเปล่าครับเรียกชื่อครับเรียกชื่อที่รักไม่ได้หรอเรียกชื่อแฟนตัวเองไม่ได้หรอเป็นไรหรอครับ
เอ๊ะ โอ้ย ไม่เขิน
เอ้าเขินหรอทำไมต้องเขินอะ
โอ้เสียง
เสียงเป็นไรอะ
ฮัลโหลอะลงเสียง
งั้นเธอมานอนกับเราดิเดี๋ยวเราแบบให้เธอได้ยินเสียงทั้งคืนเลยเว้ย
อื้อหือ
มามานอนกับเราวะมานอนไหมอะ
โอ้เกิน
อะไร <laughs> โมครับ
ครับ
โมรักพี่ปะ
เอ้า เพิ่งเจอกันนะ
แล้วไงอะรักแรกพบไม่ได้หรอ
นี่
ได้ปะ
ได้
สรุปรักแรกพบไม่ได้หรอเสียใจวะรักข้างเดียวอะ
ไปก่อนนะ
ไม่โมไม่ให้ไปไม่ให้ไปจะล้างโมไว้อะทำไมหรอแล้วไงอะใครแคร์ผมไม่แคร์แค่มีโมก็พอแล้วโมครับ
เออ อืม
เปล่าก็ได้เฉยเหมือนเดิมแหละ
นี่ เขินอะ
เขินหรอ
อือฮึใช่
<laughs> จบแล้วอย่าเขินมากกว่านี้ปะ
ทำไมอะ
มาบ้านพี่ดิน้องไม่เขินหรอกคนที่จะเขินคือพี่ต่างหากเว้ย
เขินนะ
อ๋อทำไมต้องเขิน
เสียงน่ารัก
เรารักปะล่ะ
อืม
รักโมครับโมจ๋าบอกรักหน่อยดิโมครับนะครับ
ครับ ได้ครับคุณแม่ด่าเลย
จบแล้วโอเคครับงั้นไปนอนนะฝันดีนะครับโมจุ๊บจุ๊บที่รัก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเจนนาครับเนี่ย
เจนน่านี้อายุเท่าไหร่หรอ
สิบสี่ครับ
อุ๊ยจริงปะผมสิบห้าเองอะ
โอ้เถ่าเนาะ
โอ้ย
ได้สิบห้าจริงเหรอ
จริงเราคิดว่าอายุเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบ
อ๋อตามจริงเราหกสิบแล้วเว้ย
ดีเกิน
จริง
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อการันครับตามเกมเลย
ไม่ไหวเลย
ทำไมอ่ะ
เปล่า แต่บุตรกี่บาทครับเนี่ย
อ๋อเป็นรหัสพี่ครับผมไม่เล่นเกมนี้ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ผมไม่เล่นเกมนี้เว้ย
จริงอะ
อืม
แล้วทำไมตอนนี้เล่นอยู่อะ
เอาก็เอารหัสพี่มาเล่นอ่ะ
แล้วทำไมเป็นชื่อพี่อะ
เออนั่นดิทำไมต้องเป็นชื่อผม
เออโป๊แตกเนาะ
<laughs> นั่นดิทำไมต้องเป็นชื่อผม
เออทำไมนะ
นั่นดิทำไม
พี่จำผิดหรือเปล่าวะไม่ไหวเลยนะครับเนี่ย
โอเคจีน่าเดี๋ยวไปแล้วนะ
โอเคครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับที่รัก โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับทุกคนครับคือใครมีมุกอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ได้หน่อยนะครับคือเอาจริงๆคือผมตันแล้วเว้ยทุกคนเว้ยคือผมไม่มีมุกเล่นเลยอ่ะจริงๆเว้ยใครที่แบบมีมุกอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นในคลิปนะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย